Teacher Beats made it.
โตโยต้านะครับ The Camry ของเรานะครับ สองจุดสี่ คิว ฮะ อื้อหือรถอะไรจะสวยขนาดนี้นะครับ นะครับ พี่โสพลมา test drive นิดนึงนะครับ อื้อหือ The New Camry ของเรา สองจุดสี่ คิว นะครับผม test drive มาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ยังหล่ออ่ะ อื้อหือราคานี้ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท FC บอกไม่ต้องพูดเยอะฮะ พี พี Auto Car จัดให้ครับ จบสดเลยฮะ รออะไรครับผม โอ้โห ตายแล้ว เขามีแต่ test drive ก่อนนะครับ แล้วค่อยชำระเงินนะครับ แต่นี่จ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยขอไปลองรถครับ โอ้โห เชื่อเลยจริงๆนะ มา สวยจริงๆครับผมเนี่ย โอ้โห ราคานี้ฮะ Camry นะครับ ออโต้ปีสองพันสามนะครับ สองจุดสี่ คิว เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ไมล์สามสี ม่านไฟฟ้า ยางใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต่อสักคำ โอ้โห ตายแล้วราคานี้ หาที่ไหนได้ครับนอกจาก พี พี Auto นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับ อ่า เรียบร้อย พี่ป้าสวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะน้องเอ็กซ์ครับผม
ไปกันแล้วนะครับ
โอ้โห เอฟซีเรา
เตรียมขึ้นยานแม่เรียบร้อย
FC เรามาไม่พูดไม่จาเลยนะครับผม
ถูกต้องพี่
ชอบมากเลยอ่ะ พี่ก็บอกว่าจ่ายตังค์ก่อนแล้วกันแล้วค่อยลองรถ
ใช่
น้ำตาจะไหล อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ โอ้โห วันนี้น้องเอ็กซ์เอ้ย
ปลอดภัยหายห่วง
สุดยอดจริงๆนะฮะ ลูกค้านี่นะครับ test รอบเดียว จ่ายเงินสด
ครับ
เต็มจำนวน
ถูกต้อง
ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย
ชอบอย่างมากๆนะลูกค้า
นี่ถ้า
ลูกค้าลูกค้ามาคนเดียวเราก็จัดส่งให้นะครับผมลูกค้าบอกว่าขับรถตาม
พี่รู้อย่างเดียวว่าส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับผม
ถ้าลูกค้าอยู่ชั้นสองนะ และมีพื้นที่ว่างนะ เราจะขึ้นไปจอดที่ห้องนอนเลย
ใจเย็นนะพี่ <laughs> คันนี้ต้องบอกเลยพิเศษมากๆนะพี่พีสำหรับ FC
วันนี้น้องเอ็กซ์ พี่จะบอกให้ Toyota Camry ปีสองพันสาม
ครับผม ครับผม
ออโต้ สองจุดสี่ คิว
ว้าว
เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ไม้สามสี
ม่านหลังไฟฟ้าด้วยพี่พีเอ้ย
โอ้โหยางใหม่ต่างหาก รถนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยน้องเอ็กซ์เอ้ยดูภายในดีกว่า
จะหาจากไหนเนี่ย จัดไป
อ่ะเข้าไปนิดนึง
ไม่เขายืน
ได้ครับ เข้าไปนิดนึง ดึงเบรกมือ โอเคเยี่ยม
เลิศเลย
คันนี้น้องเอ็กซ์ พี่บอกเลย
ครับผม
ดูเลยฮะ ลายมงลายไม้ครบนะครับ ทีมงานหน้าหวานเรานะครับผม สุดยอดเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวกดม่านหลังนิดนึง ม่านหลังยังใช้ได้เลยนะฮะ
หล่อจัดอ่ะว้าวแล้วสมมติถ้าเราอยากจะถอยหลังหน่อย
โอ้โห ไม่ถอยไม่ได้แล้ว เพราะว่าอยู่บนดูดูวันนี้แล้ว
เขาเกียร์ได้เขาเกียร์ได้โอเคได้
อ่ะกดลงฮะ กดลงฮะกดลงกดลง กดลง กดลงฮะ เนี่ยพอเรากดเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ม่านหลังก็จะลงเองเลย
ม่านลงเองออโต้ เข้าตัว P เลย อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมด ขอดูไมล์หน่อยสามสี่เป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม โอ้โหแล้วตั้งใจมากแบบหน้าตาจริงจังมาก
ครับผม
เอ บี เอส Airbag คู่
หน้าเขาเป็นอย่างนี้แล้วไงพี่
สวยนะน้องเอ็กซ์ขอดูท้ายดีกว่าพี่จำได้ว่าตัวนี้มันมี
ครับผม
ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ
นี่พี่พี
ดูตรงนี้ก่อนดีกว่า
ทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำครับผม
ชวบ โอ้โห
ดูหลังแอร์
ปิดเลยครับผม
แอร์ยังมีนะผมแอร์หลังใช้ได้ปกติ
ปิดเลยครับผม น้องเอ็กซ์คันนี้ไม่มีอะไรมาก เราขายไปเท่าไหร่นะ
คันนี้เราขายไปราคาเต็มจำนวนนะครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
โหถูกมากเลยอ่ะ
พี่เขาไม่ต่อสักคำแล้วเป็นเป็นคนเป็นลูกค้าที่แบบผมชอบมากนะ น้องพี่ชอบคันนี้พี่จ่ายเลยได้ไหมเดี๋ยวพี่ค่อยลองรถ
โอ้โห
เลย เรียบร้อย
เรียบร้อยครับน้องเอ็กซ์เป็นไงบ้างโอ้โห
ครับผม ไปแล้ว ขึ้นยานแม่ไปแล้วครับผม
มาพีพีลูกค้าครับผมน้องเอ็กซ์
ต้องได้รถสวยครับผม และก็ส่งทั่วประเทศด้วย
โอ้โห นี่ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหใจดีสุดขายรถส่งฟรีน้องเอ็กซ์เอ้ยไม่มีที่ไหนแล้วโตโยต้าแคมรี่นะครับ
ใช่ครับผม พอลูกค้าท่านไหนสนใจรถอย่างนี้นะครับผมต้องมาที่พีพีโตคาร์เลยครับผมที่ตั้งใช่
เรามีรถให้เลือกอยู่หลายแบบนะ ที่ตั้งเราอยู่ไหนเนี่ย
ที่ตั้งเราอยู่
ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับตรงตรงข้ามสถานโรงเรียนสองร้อยห้าสิบเก้าของเราได้เองครับผม
ครับผม อ่า ห้าสิบเก้าใช่แล้ว
ติดตามติดตามต่อปีหน้าขอบคุณมากๆเลย
จัดไปครับผม